ครับ กับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube ครับผม ย้ายจากบ่อเก่ามาบ่อใหม่ครับพี่น้อง บ่อวานนี่เสร็จแล้วครับผมนะ วันนี้ก็ ย้ายเข้าบ่อใหม่ครับนะ เฮ้ยทำทางลงครับผม จะเอาสระสองลูกเนี่ยสระเก่าแล้วขุดไว้ครับผม
ทำทางลงตรงนู้นลง
ครับเขาจะทำทางลงนะ เสียเบนกำลังเอาไมโครลงครับผมนะ
อ้าวมาทีนี้ เดินเดินลงมาเลยขวาปื้ลงมาเลย ขวาเดินกลับ
ผมเอามาทำทางครับนะ
เดินลงมา เดินลงมา
ดูครับผม
เดินลงมาเลยเดินลงมา เดินลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
โอ้กี่คนพี่น้อง ซากเก่าเขาเนี่ยครับเนาะ พอดีมันปีนี้มันแรงนะผม เสียตะกอนน้ำไม่พอแล้ว ต้องการน้ำ ลงมาแล้วครับผม เราจ้างดูก่อนครับเอามือมันนั่นดูก่อนครับผมว่ามันจะลึกไหมกี่โคนเนาะ ครับ เอาเล็บมันนั่นดูครับ ลงมาเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวจะทำทางกันทีนี้เนาะ เอาเสือเบนจางดูก่อนครับผม วันนี้ก็น่าจะได้วิ่งช่วงบ่ายๆแล้วผมกว่าแต่งทางก่อนนะ ทำทางก็นานกันอยู่ครับผม ทำทางเอาหกโลลงมานี่ครับผมก็บอก รอนั่งรอก่อนพี่น้อง นะ เดี๋ยวเสียเบนเราต้องทำทางก่อน ดินเชิงเปียกๆเดี๋ยวผม ดินดิ ทำฝั่งทำเฟิร์มก่อนครับผม โอ้ข้างใต้แข็งแข็งอยู่ครับผม เปียกอยู่ประมาณเม็ดหนึ่งเนาะ นี่ เป็นกี่โคนเลยครับผม มีปลาไหลไหมพี่น้อง ผมว่าน้ำมีปลาไหลอยู่ นี่กับบ้านอะไรผมว่าพี่น้องดินนี่เนาะ มันถึงดินนี่หินภูหรือมั้งผมว่านี่ ชั้นล่างมันจะเป็นหินภู เป็นขี้โคลนอยู่ประมาณเม็ดหนึ่งครับผม ลอกหนาดินออกก่อนครับผมเดี๋ยวเอาดินแห้งไปทำทาง โอ้มีน้ำออกได้ครับผม น้ำออกครับ ครับ ช่วงผมไม่โคน้ำออกเลย เกษตรกรต้องการน้ำครับผมน้ำไม่พอใช้ครับผม เพราะว่าปีนี้แล้งครับผม ทำนาทำมันทำไร่ทำอ้อยต้องการน้ำลดครับผมมันไม่มีน้ำเนาะน้ำแห้งบ่อเลยครับ เดี๋ยวเสเบนเปิดขี้โคลนออกก่อนครับผม เดี๋ยว ดินชั้นล่าง เอาไปทำทางเนาะถ้าเอาดินเหนียวไปจมแน่นอนผมว่า